อ่ะสวัสดีครับหลังจากอ้ายโมกบริไลสดดนจังหน่อยนะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็พ่ออ้ายโมกคนหล่อนะครับหน้าตาอาจจะดี ผิดปกตินะครับบัดดีวันสงกรานต์สำหรับแฟนเพจทุกคนนะครับสำหรับแฟนเพจอ้ายโมกคนหล่อนะครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งสาระดีๆครับผมสาระดีๆจากหยังครับผมอ่ะมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งสูตรเคล็ดลับของการที่เอ เฮ็ดจังได๋ว่าพริกเขาจังสิดกครับแล้วก็สิปริมาณเขาสิหลายนะครับเนาะอ่ะเทคนิคก็ง่ายๆนะครับสำหรับการเฮ็ดบักพริกให้เขาดกแล้วก็ให้เขาแบบ ปริมาณต่อไร่เขาหลายขึ้นนะครับปริมาณหลายขึ้นครับเป็นอย่างจะเฮ็ดได้อย่างนั้นนะครับผม เราอายุเขาก็สิยืน อายุเขาก็สิยืดยาวอีกนะครับเนาะ เราปริมาณต้นหนึ่งก็สิได้หลายยอดหลายดอกหลายต้นครับแล้วคนก็ใส่วิธีในการตอนครับก็คือเด็ดยอดนะครับเนาะแต่ว่าหลักๆแล้วเขาไม่ต้องใส่วิธีตอนก็ได้ครับผมเฮ็ดให้เขาล่มลงไปนะครับเนาะเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิกลับหน้ากล้องให้เบิ่งครับให้เบิ่งลักษณะของลำต้นแล้วก็การแทงนอแทงยอดแทงดอกนะครับเนาะแล้วว่านี่ว่าเขาสิเป็นต้นแบบไหนนะครับแล้วก็สิ เฮ็ดให้มันจังสิดกนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวกลับหน้ากล้องขอประทานอภัยกลับหน้ากล้องให้เบิ่งครับผมอ่ะ อ่ะกลับหน้ากล้องครับเนาะ นี่คือบักพริกนะครับเห็นว่าพริกของครับผมอันนี้คือพริกต้นเดียวนะครับบักพริกต้นเดียวครับผมเป็นอย่างว่าจะเป็นจังซี่นะครับเนาะ เฮาเฮ็ดบักพริกเฮาให้มันล้มนะครับเออเห็นป่ะครับนี่คือตอมันครับนี่คือตอพริกนะครับ ตามธรรมชาติแล้วเมื่อพริกเขานะครับเขาเฮ็ดเขาล้มนะครับแล้วเขาก็สิพยายามแตก แตกต้นขึ้นมาตั้งเงานะครับนี่คือต้นที่มาจากตะโคนนะครับจากโคนต้นนะครับ นี่คือต้นมาจากโคนต้นนะครับแล้วเขาสิแตกแบบนี้เห็นป่ะครับผมอ่ะแตกแบบนี้ต้นเขาสิล้มนะครับพอต้นเขาล้มเขาก็สิแตกตามป่องนะครับเห็นป่ะครับอ่ะเขาสิแตกตามป่องแบบนี้ครับผมเขาก็สิได้พริกหลายยอดเห็นป่ะครับผมอ่าเขาก็ได้พริกหลายยอดครับผมต้นเขาสิล้มต้นนี้ก็เป็นหน่วยเห็นป่ะครับอ่ะต้นนี้เขาเป็นหน่วยไป พอหลังจากต้นนี้เป็นหน่วยแล้วซุ้มนี้ก็สิเป็นยอดครับผมบาดทีนี้ครับผมเห็นป่ะครับผมอ่ะ ทรงพุ่มเขาก็สิใหญ่นะครับ ทรงพุ่มเขาสิใหญ่การเจริญเติบโตเขาก็สิดีนะครับแล้วก็เป็นยอดใหม่นะครับก็สิอายุการเก็บ เขายืดยืดยาวขึ้นนะครับแล้วก็ได้ปริมาณ หลายขึ้นนะครับยอดเขามีต้นนอต้นยอดอวบเห็นป่ะครับผมนี่ครับผมนี่คือเทคนิคง่ายๆสำหรับเฮ็ดให้พริกดกแล้วก็ได้ปริมาณหลายนะครับเนาะง่ายๆครับผมแบบนี้เอาไปเฮ็ดใส่เบิ้งครับตาใหญ่ต้นเขาหักนะครับผมข้อสำคัญคือใหญ่ต้นเขาหักครับผมให้ต้นเขาเอ็นซื้อครับผม เอ็น เอ็นนะครับหรือใส่เสือกผูกอะไรนะครับให้ต้นเขาโน้มแบบนี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวอีแทงยอดขึ้นมาใหม่ครับผมตามป้องก็สิได้พริกหลายก็เก่าดกก็เก่าครับอายุยืนก็เก่าครับผม ง่ายๆครับผมพ่อยหมกก็รอมาแล้วกันครับผมสวัสดีครับ